จากบันทึกทั้งหมดของออมเซตี้หรือโดโรธีอีดีได้เล่าเรื่องราวการใช้ชีวิตของฟาโรห์เซติที่ 1หลังจากการจากไปของหญิงสาวผู้เป็นที่รักไว้เพียงสั้นๆโดยระบุว่าความรักที่เซติที่ 1มีให้เบนเทรชิตนั้นเป็นรักแท้ที่หวังแต่งและยกระดับยศฐานะให้แก่เธอเขายังกล่าวไว้อีกว่าชั่วชีวิตของการมีชีวิตอยู่และเป็นกษัตริย์ช่วงชีวิตที่มีความสุขที่สุดคือการได้พบกับเบนเทรชิตและได้ใช้เวลาร่วมกันแม้เป็นเพียงช่วงเวลาแสนสั้นก็ตาม วิธีการที่เบนเทรชิตได้เลือกจบชีวิตลงถือว่าเป็นวิธีที่ผิดบาปอย่างหนักหนาที่สุดในความเชื่อทางศาสนาอียิปต์โบราณซึ่งเมื่อวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนจากที่ได้อ่านเกี่ยวกับระบบความเชื่อทั้งหมดมีความคล้ายคลึงกับศาสนาพุทธค่อนข้างมากแต่แตกต่างกันในรายละเอียดปลีกย่อยโดยผู้บอกเล่าเนื้อหาส่วนนี้คือตัวของเซติที่ 1เองเป็นเนื้อหาจากการพบกันครั้งแรกของโดโรธีอีดีและฟาโรห์เซติที่ 1ข้อความในบันทึกเมื่อเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการว่า พระองค์ประคองฉันมานั่งลงเคียงข้างกันฉันจึงพูดออกไปว่าข้ามีคำถามที่ต้องการจะถามพระองค์หลายเรื่องหากเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ข้าไม่สมควรจะรู้ข้าต้องขอประทานอภัยต่อพระองค์และโปรดจงลืมว่าข้าได้ถามพระองค์ออกไปเขาตอบกลับมาว่าพูดมาเถิดเบนเทรชีฉันจึงถามออกไปว่าพระองค์ทรงจดจำเมื่อครั้งที่พระองค์สิ้นพระชนม์ได้หรือไม่ เขามองฉันด้วยแววตาที่แน่นิ่งและจริงจังแล้วตอบว่าเจ้าจำประสบการณ์ของตัวเจ้าเองไม่ได้หรือเด็กน้อย ฉันส่ายหัวถ้าเช่นนั้นข้าก็จะเล่าให้เจ้าฟังความรู้สึกมันแสนวิเศษและอัศจรรย์เมื่ออักของเจ้าหลุดพ้นจากร่างแต่ความคิดและความรู้สึกของคนเรายังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงข้ารู้สึกโหยหาสงสัยหวาดกลัวและมีความหวังว่าจะได้พบเจ้าในขณะเดียวกันข้าก็ได้ตระหนักถึงบาปเคราะห์ทั้งหมดที่ข้ามี ในช่วงสั้นๆขณะนั้นข้ายังรับรู้ถึงทุกสิ่งรอบตัวบนโลกนี้ได้ดีข้าเห็นร่างไร้ชีวิตของข้านอนอยู่บนเตียงเดิมและในห้องเดิมนั้นข้าเห็นเพื่อนข้าชื่อโฮราร้องไห้และเห็นรามเสสบุตรชายของข้านอนบนพื้นร้องไห้หนักและร้องเรียกข้าว่าอย่าทิ้งเขาไปมันเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายเหลือเกิน ข้าขอร้องเถิดเบนเทรชีช่วยบอกผู้คนของเจ้าให้ทราบว่าพวกเขาไม่ควรทรมานผู้ตายด้วยการกระทำเช่นนี้เลยถ้าหากว่าพวกเขารักผู้ตายอย่างแท้จริงก็ไม่ควรกระทำบุตรสาวของข้าก็ร้องไห้เพียงเล็กน้อยแม้ว่าเธอจะไม่ได้รักข้าลึกซึ้งมากนัก แต่แม่ของเธอซึ่งมีดวงตาอันงดงามกลับเย็นชาไร้ซึ่งน้ำตาและใจนางแข็งดุจหินโมราเธอสั่งห้ามไม่ให้ลูกสาวจูบหน้าผากข้าเป็นการอำลาจากนั้นภาพนั้นก็เลือนหายไปหลังจากนั้นข้าก็พบว่าตัวเองอยู่ใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เมื่อจิตวิญญาณของเขาได้เดินทางสู่อาเมนติ หรือโลกแห่งวิญญาณแล้ว ก่อนที่ลมหายใจจะดับลง จิตของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังที่จะได้เห็นดวงจิตของเบนเทรชิต ผู้เป็นที่รักมารอรับเขา แต่แล้วเมื่ออักของเขาได้เดินทางถึงยังอาเมนติ ก็ยังไม่เห็นวี่แววหรือสัญญาณของเบนเทรชิตผู้เป็นที่รักแต่อย่างใด ค้นหาทั่วทั้งอาเมนติเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ถามใครที่มีหน้าที่ในโลกแห่งอาเมนติ ก็ไม่มีผู้ใดเคยพบเห็นอักของเบนเทรชิตเลย แถมยังถูกสภาแห่งอาเมนติห้ามมิให้ค้นหาเธอ จนในที่สุดเวลาแห่งโลกวิญญาณผ่านพ้นไปอย่างยาวนาน การค้นหาดวงจิตหญิงผู้เป็นที่รักก็ยังไม่มีที่สิ้นสุด จนสภาแห่งอาเมนติเกิดความเห็นใจ และสงสารจึงได้เรียก Seti ที่ 1มาเพื่อแจ้งเนื้อความสำคัญ คือ ดวงวิญญาณของเบนเทรชิตถูกกักขัง ให้อยู่ในความมืดถึง 3,000 ปี เป็นบทลงโทษในการฆ่าตัวตาย และเซติจะไม่มีวันได้พบเธอ จนกว่าเธอจะได้ไปเกิดใหม่บนโลกในอีกไม่ช้านี้ แต่สภาไม่ได้ให้ข้อมูลสถานที่เกิดแต่อย่างใด เนื้อความส่วนนี้ชี้ให้เห็นว่า ความเชื่อทางศาสนาอียิปต์โบราณ มีความคล้ายคลึงอย่างมากกับศาสนาพุทธ ที่เชื่อว่ามีการเวียน ว่าย ตาย เกิด ตามสังสารวัฏ และการฆ่าตัวตายเป็นบาปสูงสุดที่ต้องชดใช้ ด้วยบทลงโทษที่หนักหนาอย่างแสนสาหัส วิธีการค้นหาดวงจิตหญิงอันเป็นที่รักของฟาโรห์เซติที่ 1 ก่อนที่สภาแห่งอาเมนติจะเรียกไปแจ้งความจริงให้ทราบนั้น ช่างตื่นตาและน่าอัศจรรย์ ตามคำบอกเล่าของเซติเอง เนื้อความว่า เราออกตามหาไปถึงท้องฟ้าและดวงดาว ได้พบว่าดวงดาวบางดวงและอาจจะทั้งหมดที่เราไปเป็นโลกใบอื่น เราท่องไปในหมู่ดวงดาวเหล่านั้นด้วยกายทิพย์ แต่มันช่างแปลกประหลาดและน่าเกลียดชังเสียจริง มีดาวดวงหนึ่งปกคลุมไปด้วยน้ำวน พายุพัดกระหน่ำอย่างรุนแรง ไม่อาจหยุดยั้งได้ อีกดวงหนึ่งปกคลุมด้วยพืชสีเขียวแปลกๆ เขียวชอุ่มและอุดมสมบูรณ์กว่าดินแดนทาชีหรือฟายุมในปัจจุบันเสียอีก โดโรธีจึงถามว่า พระองค์เห็นผู้คนหรือสัตว์ที่นั่นหรือไม่ พระองค์ตรัสว่าไม่เห็นสิ่งมีชีวิตใดๆนอกจากพืช จากนั้นพระองค์ก็ตรัสต่อว่า ดวงดาวอีกดวงหนึ่งเป็นดินแดนแห้งแล้ง ปกคลุมไปด้วยหินสีเทา และมีหอคอยนับพันนับหมื่นโผล่ขึ้นมาจากพื้นผิว บางต้นสูงเท่ากำแพง บางต้นสูงเท่ามหาพีระมิดแห่งคูฟู ดูเหมือนแตร ที่ตั้งตรง หงายปลายด้านกว้างขึ้นฟ้า ปลายบนที่แคบเปิดออก มีลมอุ่นๆส่งกลิ่นเหม็นสุดทนพัดออกมา โดโรธีจึงถามต่อว่า หอคอยเหล่านั้นเป็นฝีมือมนุษย์หรือไม่ พระองค์ตรัสว่า ไม่ เราคิดว่าเป็นฝีมือของเทพเจ้าแห่งความชั่วร้าย เพราะมันเป็นชิ้นเดียวไม่ได้สร้างด้วยหินหลายๆก้อน และเราก็ไม่เห็นสิ่งมีชีวิตใดๆ ยังมีเรื่องที่น่ากลัวที่สุดจะเล่าให้เจ้าฟัง เราพบโลกที่มีผู้คนอาศัยอยู่ ที่นั่นมีเมืองใหญ่ๆ มีอาคารสูงมาก สร้างด้วยหินสีแดงขนาดใหญ่ มีประกายระยิบระยับ มีถนนกว้างขวาง บางสายมีทางเดินปูด้วยโลหะสีฟ้าส่องประกาย บนถนนมีวัตถุยาวๆทำจากโลหะ มีหน้าต่างและที่นั่งอยู่ข้างใน แต่มันไม่มีปีกเหมือนนกเหล็กและไม่มีล้อ ข้างในมีคน ดูคล้ายกันกับเราแต่สูงกว่ามาก และพวกเขาล้วนตายแล้วทั้งสิ้น ไม่ว่าจะในบ้านสูงๆ ตามท้องถนน หรือในที่ต่างๆ ซึ่งมักมีสิ่งของแปลกๆ ทำจากโลหะสีฟ้าอยู่มากมาย มีคนมากมายทั้งผู้ชายผู้หญิง และเด็ก ทุกคนล้วนตายแล้วทั้งหมด พวกเขาไม่ได้เน่าเปื่อย และมีเนื้อหนังแห้งกรังเหมือนมัมมี่ แต่ไม่มีใครมีผมบนศีรษะ บนร่างกาย หรือบนใบหน้าเลย เราเห็นลานกว้างเหมือนกับที่ที่นกเหล็กชอบลงจอดเหมือนกับเมืองของเจ้า มีวัตถุแปลกๆทำจากโลหะมากมาย บางอันเต็มไปด้วยคนตาย บางอันว่างเปล่า บางอันมีคนอยู่ข้างใน บางอันมีคนกำลังจะเข้าไป แล้วพวกเขาก็ตายทั้งหมดเหมือนกัน มีอันหนึ่งอยู่ห่างออกไปเล็กน้อย มันพัง และร่างกายคนข้างใน ส่วนใหญ่ก็ผุพังไปด้วยเช่นกัน โดโรธีจึงถามต่อว่า พระองค์ทรงคิดว่าเกิดอะไรขึ้น พระองค์ตรัสว่า ดูเหมือนพวกเขาทั้งหมดจะเสียชีวิตกระทันหันในที่ของตัวเอง ส่วนใหญ่มีสีหน้าหวาดกลัว ช่างดูน่ากลัวมาก เราคิดว่าพวกเขาคงเป็นชนชาติที่มีวัฒนธรรมสูง และดูเหมือนจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนบนโลกใช้ในปัจจุบันเช่นเจ้า ในบ้านบางหลัง เราเห็นภาพที่สร้างขึ้นด้วยแสง เสื้อผ้าของผู้คนก็แปลกประหลาด ดูเหมือนกันหมดทั้งผู้ชายและผู้หญิง มีผ้าคลุมขายาว เสื้อคลุมสั้น ทำจากวัสดุแปลกๆ ที่ไม่ได้ทอ แต่เหมือนกับปาปิรุส แต่ดูนุ่มและยืดหยุ่นได้ โดโรธีถามต่อว่า พระองค์ทรงคิดว่า พวกเขาตายมานานแค่ไหนแล้ว พระองค์ตรัสว่า เราบอกไม่ได้ สิ่งที่น่ากลัวเกี่ยวกับสถานที่แห่งนั้น คือไม่มีอากาศ ไม่มีแม้แต่ลมพัดเบาๆ ไม่มีน้ำ นอกเมืองมีทุ่งเพาะปลูกกว้างใหญ่ พืชผลยืนต้นแห้งเฉา ไร้การเคลื่อนไหว มีต้นไม้สูงๆยืนต้นตาย และแห้งแล้ง ไม่มีแม้กระทั่งลมพัดใบไม้แห้งให้ปลิวไปได้ มีสัตว์รูปร่างแปลกๆมากมายที่ล้วนตายเสียหมดแล้ว มีตัวหนึ่งยังคาบพืชไว้ในปาก เรารู้สึกหวาดกลัวและเศร้าใจ จึงด่วนหนีกลับไปอาเมนติ จากนั้นสภาก็เรียกเราเข้าพบ เราถูกสั่งห้ามไม่ให้ไปยังสถานที่เช่นนั้นอีก พวกเขาบอกว่าเราเป็นมนุษย์แห่งโลก และห้ามไม่ให้ไปที่อื่น พวกเขาบอกว่าดวงดาวเป็นสถานที่ชั่วร้าย และห้ามไม่ให้อิทธิพลชั่วร้ายเหล่านั้นของมันมาปนเปื้อนบนโลกมนุษย์เป็นอันขาด นี่เป็นเพียงเนื้อหาเพียงเล็กน้อย ที่ได้ตัดตอนมาจากการคุยกันและการใช้ชีวิตร่วมกันระหว่างออมเซตี้และฟาโรห์เซติที่ 1 และออมเซตี้ถือว่าเป็นคนสองมิติอย่างแท้จริง จากเนื้อหาที่เสนอมาทั้งหมดผู้ฟังอาจมีคำถามมากมายเกี่ยวกับคนทั้งสองและเป็นคำถามสำคัญ นั่นคือฟาโรห์เซติที่ 1 ค้นหาโดโรธีเจอได้อย่างไร เราไปฟังคำตอบกันค่ะ ฟาโรห์เซติที่ 1 ใช้เวลากว่า 3,000 ปี ในการออกตามหาเบนเทรชิตอย่างไม่ลดละ แต่ก็ไม่สามารถหาเจอด้วยตัวเอง ก่อนหน้านั้น เมื่อโดโรธีได้แต่งงานแล้วจึงย้ายมาอยู่ที่อียิปต์ หลังจากนั้นไม่นาน มีดวงจิตชาวอียิปต์โบราณ ชื่อฮอรา ได้มาหาเธอ พร้อมทั้งเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวกับตัวเธอกับอียิปต์สมัยนั้นให้เธอฟัง พร้อมทั้งได้สอนองค์ความรู้ของชาวอียิปต์โบราณมากมายให้กับเธอ โดยใช้เวลานานกว่า 12 เดือน หลายๆ คนอาจเกิดคำถามในใจว่า ดวงจิตดวงนั้นคือเทพฮอรัสหรือไม่ สามารถตอบได้เลยค่ะว่า ไม่ใช่ค่ะ จากการพยายามหาคำตอบ จากการอ่านหนังสือหลายๆ เล่ม ที่เกี่ยวกับหัวข้อนี้เพื่อหาคำตอบ สรุปคือไม่ใช่ค่ะ ตัวของโดโรธีเองก็ระบุว่าเป็นดวงจิตชื่อฮอรา ถึงแม้ว่า เทพสูงสุดอีกหนึ่งองค์ ที่เซติที่ 1 และบรรดานักบวชแห่งวิหารอาไบดอสนับถือและบูชาคือเทพฮอรัสก็ตาม ส่วนตัวแล้วคิดว่าอาจเป็นคุรุในสมัยโบราณ ที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวโดโรธีเอง มาช่วยทำให้เธอกระจ่างในหลายๆ เรื่อง และฮอรานี่เอง อาจเป็นผู้ที่ไปแจ้งให้ฟาโรห์เซติที่ 1 ทราบว่า เบนเทรชิตที่เกิดมาใหม่แล้ว คือโดโรธีหลุยอีดี อยู่ที่ไหน อย่างไร ซึ่งเซติที่ 1 เป็นผู้ที่ตอบคำถามนี้แก่โดโรธีในภายหลังด้วยตัวเอง ว่ามีใครบางคนมาแจ้งให้ทราบ และบอกว่าเบนเทรชิตของเขาในภพชาติใหม่ ยังสามารถจดจำเรื่องราวของเขาได้ทุกอย่าง จนกระทั่งเซติที่ 1 ได้มาหาเธอครั้งแรกเมื่อเธออายุได้ 14 ปี และหวังให้เธอประทับใจกับการเจอกันครั้งแรกในรูปกายสังขารเดิมเดียวกันกับเมื่อครั้งอดีต แต่เขากลับมาหาในรูปแบบมัมมี่ที่แห้งกรังดูน่ากลัวทำให้โดโรธีถึงกับตกใจกลัวและร้องไห้อย่างหนัก แต่ในดวงจิตภายในทราบดีว่า นี่คือชายคนรักผู้ที่เธอรอคอยมานานแสนนาน การมาในครั้งนั้นและมาในรูปแบบนั้นทำให้สภาอาเมนติตำหนิเซติที่ 1 อย่างแรง และถูกลงโทษไม่อนุญาตให้มาหาเธออีกกว่า 14 ปี ที่เป็นเช่นนั้น เซติที่ 1 ให้คำตอบแก่เธอพร้อมเหตุผลที่คล้ายคลึงกับความเชื่อทางพุทธศาสนาว่า เกิดความผิดพลาดกับการกำหนดจิตในการเลือกช่วงอายุที่ต้องการปรากฏตัว ซึ่งมีอิทธิพลจากความทรงจำสุดท้ายที่ได้เห็นกายสังขารของตัวเองนั้นเป็นสำคัญ คือเซติที่ 1 เคยได้เห็นร่างจริงของตัวเองที่เป็นมัมมี่มาก่อนทำให้เกิดความผิดพลาดจากความไม่ได้ตั้งใจ และการมาหาเธอครั้งที่สองจึงเป็นการมาอย่างภูมิฐานและเป็นทางการ จากบันทึกของเธอได้กล่าวไว้ว่า บันทึกเมื่อเดือนเมษายนปีค.ศ. 1972 เมื่อคืน พระองค์ท่านเสด็จมาประมาณตีหนึ่ง หลังเที่ยงคืนไปแล้ว ฉันยังคงตื่นอยู่ ฉันได้ปิดไฟดวงใหญ่ลงแล้ว แต่กลับนอนไม่หลับและรู้สึกเบื่อหน่ายใจ เซติได้ปรากฏตัวแล้วนอนลงข้างๆฉัน โอบฉันไว้แล้วพูดว่า เบนเทรชี่ ความรักน้อยๆของข้า ข้าอดทนอยู่ห่างจากเจ้าไม่ได้จริงๆ เขาเริ่มจุมพิตที่ริมฝีปากฉัน และฉันก็มอบจุมพิตแห่งรักนี้ตอบกลับ แต่ไม่นานดูเหมือนเหตุการณ์กำลังจะเลยเถิด จนฉันคิดว่าควรเปลี่ยนเรื่องดีกว่า ฉันพูดว่าพระองค์ผู้เป็นที่รัก พระองค์อยากเสียข้าไปอีก 3,000 ปีหรืออย่างไร แล้วทุกอย่างก็หยุดนิ่งไปพักใหญ่ ฉันจึงถามต่อ ได้โปรดบอกข้าเถิดว่า พระองค์มาหาข้าได้ด้วยวิธีไหนและอย่างไร Seti ที่ 1ทรงถอนหายใจหนักและยาว หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง จึงพูดขึ้นว่า เด็กน้อยที่แสนฉลาดของข้า และตัวข้าเองก็ช่างชั่วร้าย ที่ปล่อยให้ความรักที่ควรเป็นเช่นนิรันดร์ของเราตกอยู่ในอันตราย แต่ข้าก็รักเจ้ามากเหลือเกิน ที่ผ่านมาได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยเถิด เบนเทรชี ฉันจึงตอบพระองค์ไปว่า ข้าไม่มีอะไรต้องอภัยให้ท่านเลย ด้วยความรักของพระองค์มีค่าต่อข้ามากเหลือเกิน แต่เราต้องฉลาดและอดทนรออีกเพียงไม่นาน เจ้าต้องเข้าใจว่า หลังจากที่ข้าไปถึงยังอาเมนติ ดินแดนแห่งความตาย ข้ากลายเป็นเพียงคนที่กระทาบ้าคลั่งด้วยความโศกเศร้า ข้าคิดเพียงว่าข้าจะพบเจ้าที่นั่น แต่ข้ากลับไม่พบ ข้าพยายามค้นหา และตั้งคำถามขึ้นอย่างมากมาย แต่ไม่มีคำตอบใดๆ สหายนักบวชของข้ามองข้าด้วยความสงสารต่อความโศกเศร้าของข้า แต่พวกเขาถูกห้ามไม่ให้ตอบคำถาม หรือปลอบโยนข้า ท่ามกลางความสิ้นหวังนั้น ข้ารวบรวมความกล้าหาญ แม้ต้องเผชิญความโกรธของสภาแห่งวิญญาณก็ตาม และพวกเขาตอบกลับมาว่า เธอผู้ที่เจ้ากำลังค้นหาไม่ได้อยู่ที่นี่ และไม่ได้อยู่บนโลกด้วย เมื่อข้าพยายามถามเพิ่มเติม พวกเขาพูดเพียงคำเดียวว่า จงไปเสียเถิด จากนั้นข้าจึงเริ่มค้นหาด้วยตัวข้าเอง ข้าได้ร้องขอและซักถามถึงการกลับมาเกิดใหม่บนโลกของเจ้าอีกครั้ง หลังจากทุกข์ทรมานมายาวนาน พระเจ้าโอซิริสได้มอบความเมตตาแก่ข้า สภาเรียกข้าไปพบและบอกว่า เจ้ากำลังหลับไหลอยู่ในความมืด และวันหนึ่งเจ้าจะถือกำเนิดใหม่อีกครั้ง คำพูดนั้นทำให้ข้าสบายใจขึ้นเล็กน้อย ต่อมาภายหลังด้วยเวลาอันยาวนานอีกกว่าพันปี ข้าได้รับแจ้งว่าเจ้าได้เกิดใหม่บนโลกแล้ว ข้าได้รับอนุญาตให้ค้นหาเจ้า ด้วยกายทิพย์ที่เดินทางไปทั่วโลก ข้าได้เห็นสถานที่และสิ่งต่างๆ ล้วนแล้วแต่แปลกตาในโลกปัจจุบันของเจ้า จนในที่สุด ข้าได้พบกับเจ้า และนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับข้าทั้งหมด Seti ที่ 1ยังได้บอกอีกว่า การที่เขาต้องทนทุกข์ทรมาน จากการค้นหาหญิงผู้เป็นที่รักอย่างแสนสาหัส คือบาปกรรมที่เขาต้องชดใช้ ในฐานะต้นเรื่อง ผู้สร้างบาปกรรมและเป็นต้นเหตุ ที่ทำให้เบนเทรชิตฆ่าตัวตาย ซึ่งความเชื่อระบบของกรรมก็คล้ายกันกับศาสนาพุทธเช่นกัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง HistoZone ค่ะ